มากันที่เรื่องนี้ดีกว่าเพิ่งคิดได้กระทรวงการคลัง
ค่ะ ก็ยังดีนะ ก็ยังดีที่ยังปรับและยังคิดได้ ไม่เป็นไร
ยังจำภาพเก่าๆได้ใช่ไหมครับทันทีที่เริ่มประกาศ รายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์
อืม
ได้รับความช่วยเหลือเดือนละ 5,000 3 เดือน 15,000 บาท
อืม
แล้วก็ในบัดดลที่มีการประกาศรายชื่อผู้สอบตก
ค่ะ
ไม่ผ่านเกณฑ์
ไม่ผ่านเกณฑ์สารพัดเหตุผลปัญหาต่างๆในตอนแรกแต่เขาแก้ไปแล้วนะ
ในบัดดล ผู้คนก็
บุก
ถนนทุกสายก็มุ่งมาที่กระทรวงการคลังไปขอคำตอบไปขอคำอธิบาย
อยากจะไปถามชัดๆไม่อยากถามกับคอมพิวเตอร์เพราะคุยกับคอมพิวเตอร์ไม่รู้เรื่องขอไปคุยกับคนที่เกี่ยวข้องคนออกนโยบายดีกว่า
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ยังจำภาพดังต่อไปนี้ไหมครับเดี๋ยวเอาภาพขึ้นไปเรื่อยๆตามเหตุการณ์โดยลำดับก็แล้วกันนะครับ
อ่ะไปดูเหตุเกิดที่กระทรวงการคลังนะคะ
จำได้ใช่ไหมครับ จำได้ใช่ไหมครับ
นี่เลยค่ะ เขามาทวงถาม
นี่ก็คือชาวบ้านกลุ่มแรกที่ไป วายในกระทรวงการคลัง
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่เอ่ยเอื้อนวาทกรรมที่มี แรงสะเทือนทางการเมืองสูงนั่นก็คือตกลงไอ้ระบบ AI หรือไอ้โง่
AI หรือไอ้โง่ กันแน่
ระบบ AI หรือไอ้โง่จำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเวลาต่อมากระทรวงการคลังสรุปบทเรียนปิดประตูรั้วกระทรวงทุกด้าน
ให้เข้าออกประตู4กระทรวงการคลังเท่านั้นแล้วก็มีระบบคัดกรอง
ใครมาร้องห้ามเข้า
ค่ะ
กระทรวงการคลังเขตห้ามเข้าสำหรับคนที่ ระบบ AI หรือไอ้โง่ มันพิพากษาว่าคุณไม่ผ่าน
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น ในบัดดลสังคมก็ได้เห็นภาพชาวบ้านไปเกาะรั้วบ้างไปปีนรั้วกระทรวงการคลังบ้าง
ร้องเรียน ก็ยังเป็นกลุ่มเดิมที่ตกสำรวจนั่นแหละแล้วต้องการหาความชัดเจน
โอ เค หลังจากนั้นก็มีคนไปกินยาเบื่อหนู บางคนก็ขู่จะฆ่าตัวตายอะไรต่อไม่อะไรก็เยอะแยะกันไปหมดนะครับก็ว่ากันไปประมาณนั้นในที่สุดนะล่าสุดนะกระทรวงการคลังก็ยอมที่จะตั้งโต๊ะตั้ง5ตัวแน่
ประชดไง เดิมตั้งโต๊ะ5ตัวที่หน้าประตู4กระทรวงการคลังจะได้ไม่ต้องมาปีนป่าย
พูดกันให้ชัด พูดกันให้ชัดเห็นภาพพจน์ก็คือตั้งโต๊ะ5ตัวแค่5ตัวที่ริมฟุตบาท
ริมฟุตบาทหน้าประตู4ที่ถัดมาด้านข้าง
ใครมีปัญหาก็ไปออกันที่ริมฟุตบาท
ก็เข้าคิวแล้วรอคุย
ข้างๆรั้วกระทรวงการคลัง
ส่งเจ้าหน้าที่
ฝนตกมาก็หลบ
ใช่ค่ะ
แดดจ้าหน่อยก็หลบ
แต่เขามีที่กันให้นิดนึงแต่ว่ากันไม่สนิทหรอก
แต่ล่าสุดนะแต่ล่าสุด
แล้วก็เดิมก็ย้ายไปใต้ทางด่วน
เข้าใจว่าตั้งแต่วันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตั้งแต่วันนี้เขาจัดเป็นระบบระเบียบดีขึ้นค่ะจากเมื่อวานนี้ให้ไปรับเรื่องร้องเรียนที่จากหน้าประตูแล้วย้ายไปใต้ทางด่วนใช่ไหมเขาเปลี่ยนแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เขาเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้ว
เขาจะไปขอใช้พื้นที่กรมประชาสัมพันธ์ก็ถัดเดินเข้าไปหน่อยแหละติดกับกระทรวงการคลังเนี่ยแหละถัดเดินเข้าไปนิดนึงนะคะเขาจะมีการจัดพื้นที่มีโต๊ะให้นะคะรองรับคนได้เขาบอกประมาณ500คนเนี่ยจุคนได้เว้นระยะห่างมีโต๊ะเก้าอี้มีเจลแอลกอฮอล์มีน้ำดื่มมีห้องน้ำสุขาเคลื่อนที่มาให้บริการแบบครบค่ะ
ผมใช้คำหนึ่งได้ไหม
อะไรคะ
เพิ่งคิดได้
ไม่เป็นไรมาช้าแต่มา
กระทรวงการคลังตัดสินใจจัดที่รับแขก 5,000 ตั้ง 500 คนหมายความว่ารับแขก 5,000 พร้อมๆกันได้ตั้ง 500 คน มีรถสุขาเคลื่อนที่บริการมีน้ำท่า
ใช่
ไว้ประโลมอารมณ์เรียบร้อย
ใช่แล้วก็โต๊ะต่างจัดระยะห่าง
มีเจ้าหน้าที่ครบถ้วน ในการที่จะซับอารมณ์ให้เย็นๆลงหน่อยพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาอา
ดีแล้วล่ะค่ะ
อ่ะก็ยังดีนะ
ยังดีนะเพราะว่าหลังๆวันแรกหลักร้อยใช่ไหมวันหลังก็มาเป็นหลักพันคนแล้วเชื่อว่าจะแห่มากันอีกเยอะ
เอานะ เอานะเอานะ
ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เขาเดือดร้อนจริงๆค่ะ
เอานะ เอานะ เอากันอย่างนี้ นักการเมืองส่งหน้าม้ามาป่วนมันมีผมเชื่อว่า นักการเมืองพรรคการเมืองส่งหน้าม้ามาป่วนกระทรวงการคลังเพื่อดิสเครดิตรัฐบาลมีผมเชื่อ
อ๋อที่ท่านปลัด อ๋อที่ท่านปลัดประสงค์แถลง
แต่ด้วยความเคารพก็อยากจะกราบเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ที่กระทรวงการคลังอย่าเอา ภาพเล็กๆภาพเดียว มาเป็นคำตอบมาเป็นคำตอบ
ประเด็นข่าว
มาพิพากษา ผู้คนทั้งหมดที่เขาแห่แหนไปที่กระทรวงการคลัง ที่เดือดร้อนจริงๆมีเยอะ
ค่ะ
ยืนยันถูกไหมฮะ
นั่นก็ไปอาจจะมีส่วนหนึ่งแต่ว่าคนที่เดือดร้อนเขาก็เยอะนะ
ถูกไหม ถูกไหม นะ ก็ต้องยอมรับจะให้อากงอาม่าอาเจกอาแปะของกระผม ต้องควักเงินส่วนตัวจ้างพี่วิน ข้างๆตลาด
ช่วยลง
ช่วยลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันสักกี่ครั้ง
ทะเบียนให้หน่อย หรือจะให้อากงอาแปะไปซื้อมือถือแบบสมาร์ทโฟนแล้วสามารถที่จะแบบลงทะเบียนได้
อันนะโอเคแล้วมาเรียนรู้การเข้าเน็ต
ค่ะ
เอาละครับพักตรงนี้ไว้ก่อน